สวัสดีครับผมเซลสันครับ
ผมโอ Harley hatyai ครับ
พบกับพวกเราได้ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
สำหรับงานนะครับในปีนี้ก็หลักๆจะเน้นเป็นรถตระกูล touring นะครับสำหรับตระกูล touring ก็แคมเปญ Rockford Fosgate นะครับ stage สอง นะครับฟรีเลยนะครับภายในงานก็ สนใจนะครับ ทักทายเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้
ตัวนี้นะครับผม Low Rider เอส ที นะครับหนึ่งในรุ่นยอดนิยมนะครับปัจจุบันนี้ ซึ่งอยู่ในตระกูล Softail นะครับแคมเปญในงาน Softail มี gift voucher ให้มูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับสนใจก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกับเซลล์สันนะครับ ใครที่จองรถกับเรานะครับในเครือ ยู เอส เอ็ม นะครับก็มีสิทธิ์รับแคมเปญพิเศษจากโบมิไลท์นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษของทาง ยู เอส เอ็ม ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสะสมแต้มเก็บคะแนนนะครับเอาไว้ใช้สำหรับ กิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ สงสัยติดตรงไหนสอบถามฝ่ายขายได้เลยครับผม
สามารถพบกับพวกเรานะครับได้ที่งาน Motor Expo ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ
สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถจองออนไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าทักมาหาพวกเราก่อนได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับ สี่ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์นะครับ
หรือทักไปที่เพจ Harley Davidson of hatyai นะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเทรดรถนะครับ Harley Davidson คันเก่าเป็น Harley Davidson คันใหม่ สามารถมาพบกับทีมงานของพวกเราได้นะครับ ส่วนลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson คันใหม่และมีรถยี่ห้ออื่นมาที่งานครับ หรือว่าติดต่อที่ เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันครับที่งาน Motor Expo ครับ